มาสูงค่ะพี่น้องไปทางไลน์รถกันในวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเฮงสาวสี่ค่ะ วันสองวันเมื่อว่าพี่น้องค่ะได้ด้วยข่าวกันว่า พี่น้องว่าปางสร้างเอางามเย็น ขอบเต็มสามสิบห้าปี ในผังห้างซึก ในวันไลน์ว่าได้เป็นข่าวเมืองมัน ในวันไลน์ Facebook ดังเมืองใด ที่เรียกว่ากูก็ อันเล่น Facebook โซเชียลที่ไหนที่ได้ด้วยกัน ลองตั้งมันได้ ใครมาลาดว่า ขอบขอบหลายปีก็เย่าพี่น้องว่าเขาตึงเฮ็ดปุ่งจามมันมัน ลองน้ำเย็น กุ้ยกะ มันหึงกว่าเจ้งหือลาเนี่ย สามสิบสี่ห้าสามสิบห้าห้าเนี่ยก็เฮ็ดปันกูปี ให้ผู้ว่าว่าปางสร้างอันอยู่ในจึงได้ ปลอกคง เฮาเอางำเย็นลุยลองอยู่จอมันมา เมื่อได้ครอบครอบสามสิบห้าปีแล้วนะ อ่ำย่าลองพ่อมห่ม อ่ำเฮ็ดให้มีลองเตียบจัดกันตั้งอาจูยา พี่น้องว่าเอาความห่างนี้ที่ในสิได้เฮ็ดสร้างห่างปองมีลองขึ้นเยอะมาเวงปางสร้าง อันไหน หรือสิว่าน้ำกัดตั้งเลียก พี่น้องว่าได้มีสัก พี่น้องอะไร เอออันไหนกวนนังน้ำในหลีตัวจุ่มยิบกองกลางมังมังจุ่มก็หลีเล็บเฮียน อ่ำยื้อมานะห้อมตึกมันเฮาอยู่เมืองโฮมดูเมียนมามาง่ำเย็นมา สามสิบห้าปีขอบขอบเยานาเนี่ยเปิ้นรักจังนั้น คุยกันทางภายทางตั้งหนึ่ง เก็บซึก พึกซึกหาปิญญา หาเงินหากองหากลางสร้างเอ็นเฮียงขวากนาที เปิ้นเฮ็ดไหนอ่ะ เอาอีสังเป็นหน้าตื้อเสแลเหตุการณ์ไรดี งามเย็น เออพี่น้องเขาวุ่นเลย อันเอางามเย็นพร้อมๆกันได้ เหลือเสีย ปางสร้าง สืบสินั่น เมืองลาก็งามเย็นอยู่ วันไทยก็งามเย็นเยี่ยวก็เล่าไก่ปานถึงจ้าซึ่งเขาเนี่ยเขาจะเอางามเย็นหมดนะ อันมีดองขึ้นใหญ่สีเปิ้นนั่น ก็ได้มี ปางสร้างเมืองลาเยี่ยวก็เล่าไก่ เออผีผีเฮาคาเอางามเย็น เฮ็ดสังแลมขึ้นใหญ่มันเปิ้น เจไหน เออในก็เฮาโหลเลยเพียนลองงำเย็นพี่น้องว่าเฮ็ดสังแลมันนำขึ้นใหญ่เลยล่ะ สามสิบห้าปี มีผาห่างออกมาเปียนี่ มีหลายโซวินเขาก็ดีลาดว่า ว่าในเลีย เขาผ่านออกเมืองห่มตุ่ม เขาเอาลองน้ำเย็นไว้ ว่าในซีซีโยต่อเฮาเอิญ มีหลายโซวินก็ดีว่าเช่นนั้น กุยกาปึ้งปังปัดห่องซื้อใน จองป้าพี่น้องว่าอยู่ด้านหลัง จอยมังปันเฮียงกำเถียมซึ่งนั้นซึ่งไหนห้า ยุมยาว่า โซวินเล่มีหลายก็เด่มป้องงือตีคู่อยู่ว่าพายอยู่ป้าหน้าพายอยู่ป้าหลัง ปีน้องละ กุยกา ว่าใน ตีเลยว่าเป็นเจ้าคืออันอยู่ในจึงได้ปลอกคง เป็นเจ้าคืออันเรียก อะไรเสียงไปเมืองอามเนี่ยผมใจนะกุยกาย้อนเขามีน้ำกัดและยุยองเขา เอาจื้อว่างำเย็นสิได้เหตุการณ์กว่าได้ดี งำเย็นอ่ะเขาไหน ควักเอ็นเฮียงควักนาตี หาเงินหากองหาป้ายมันมี เออเปิ้นอิงเอางำเย็นนั้นได้สิได้เหตุการณ์ละเอียด อะไรที่เรียกว่าน้ำกัด ปีละหลายวนด้วย ลักษณะเมืองโคงกลางในปุ่งจางมันเนี่ยมันมีงือ เยี่ยวก็เรียก เข้าใจฮะ จุ่มยิบกองกลางใต้มังจุ่มห้ำงือ เอาคนเมืองใต้ หลูหลาย เพียวมุ้ย มัดจอกป้อถูกข้องเอาเป็นมาเงียนดูเก่าเงียนหีบ ปุ่งจามเรียกนั่นเป็นเรื่องราวปุ่งจามเรียกเหมือนพี่น้องว่า เอางำเย็น เฮสาหาปอง หาเงินหากองไปมามี จู้ศึกควางลาดีอันนี้เฉลียวฉลาด ฉลาดหลักแหลม เลียดเซียวเนี่ยเป็นพี่น้องว่าในกำเนิด อันนี้ดียุกยองเขาการศึกการเมืองกันว่าในเป็นเรียนเมียวเนี่ยว่าเรียนเมียนเนี่ย เออพี่น้องเขาด้วยดีไหน กอบไหนเลย เปิ้นเฮ็ดอยู่กูปีกูปีเนี่ยพางห่างมันออกมามันนำบอกว่าต่ำกว่าเตี้ยงมาหูใจโซวินเนี่ยมีหนองหลายเอากัน ในนะเขาได้ห้อมยาเราห้อมผ่านออกเมืองของตุมง เฮามีบ้านเฮามีเมืองเฮามีสเตทใจเออกุยกาเขาก็อยู่ดังปางข้ามปางสร้างจึงได้ปัดออกโค้งจะได้เฮ็ดซาหาปอง ลองใครผ่านออกก็มี เปิ้นก็ว่าจังไหนเสีย จู้กองจู้ก้นเออความนาทีเออเหตุการณ์อะไรเปิ้นก็เอาในเสียเหตุกว่า แต่มันขึ้นเยอะในวันมื้อนี้ด้วยแหละพี่น้องว่าเขา คืนเขามีหลายทับกาเขามีหลายลำ เออเมเขามีหลายก้อ การเงินเขาที่อยู่เขากวางเขาจงเจมือฮะ เจ๊เขาขาก็หัด เอางำเย็นเป็น โคจะได้ยังกว่าตั้งหน้าตาให้ขึ้นอย่าง แน่เปิ้นเห็นไหน ปีละอะไร เฮาไตไตเฮาเนี่ย ซ้ำมันเป็นจังนั้นสิ กูมันจ่ายเก่ากูเก่าจ่ายมา พอมันมีเก่าก็รู้จักมันนะพอมันผ่านในเก่าก็รู้ทางเรียกมันนะ อันนี้ป้ายวันใด นะ ใต้ในพระบุญมีเขาอีในเขาจังน่ะหรอ ป้อนผ่านในเขาอินเขาขยับปืนน่ะ มันเปลี่ยนจริงนะ พอมันแดดเปิ้นมีปิญญาก็ อำเยอะจัง อำเอากันว่าป้ากันเป็นอำหมอติดตายยุกยอง ลุยลองปิญญาตาหูน้ำกัดสิเนี่ย มันหลีอามในชื่อคือเฮาเนี่ยมันเหมือนเปิ้นในลายกว่ามันอ่ำขึ้นเปิ้นนั่น พี่น้องเฮาวนเลย อุ่นเจ้าเนี่ยจับผักโย่ จอกแบบ เดี๋ยวจ้า ลุงกลางลุงเหียงเขาสิไหนอยู่ภายเขาโย่เหียมเด้ เห็นไหน เกี่ยวกับข้าวสารอะไรปอกนั่นในอึ่งนั่นไหนมาเลี้ยงเขาเลย อยู่ป่ะตาจุ่มเขาอยู่ไร บอกว่ายิบกองกลางให้ได้ตาเป้ยิงก้นมือไงมันเป็นดีคือเครื่องเป็นดีขึ้นใหญ่มันขว้างอินเฮียงอีสังไรนะไรใจคนมือ เออมัน เปิ้นเลยเฮาเนี่ยมันกว่ากันไกลไป ออกออกเลยไปวน ปีน้องทั้งหลาย พี่น้องอ่อนกันวนเลยวันเมื่อไหร่ ขี่ซ้ำมาตื้อตั้งว่าเจ้าแผ่นเสล เข้ามาตีจอกยอบก้นเขา ลองเตมันขี่เพียนกันแต่ได้เอาเล่าไก่แน่ เอาว่าปันพระ เอากว่าปันโกกางขึ้น ย้อนตีต้าเก่าๆนั่นมือเผิงจ้าซึ่งเขาอยู่ในเขา ก็เป็นหน้าดินคือตอนเอาไว้อุบเปิงดีเล่าไก่ เวกา เผือมังว่ามังมังมาว่าในนาทีก็กว้างใหญ่ขึ้นมาถึงเสียนดี เมื่อตั้งเนี่ยถึงเสียนดีครับอยู่ที่เล่าไก่ก็เล่าไก่กัน ขี่มาจอยเอาความนาทีถึงมาเสียนดี เปื้อนไปลึบล้ำรวยซึกไตอย่าอะไรอยู่ดีๆ ตีในเทียงลูกก่อน เขในก็มันมีหลอกอุ่นใจไว้ว่ามันมีหัวมีคนเกลียดเขบันเกาเยา เห็นเกาเฮ็ดในเมียนเยานี่จ้าเรียนนี้เนี่ยพี่น้องเขาวนเลยว่า น้ำคำเทียนไอ้ เล่าไก่กุนหลงเจอในโกกะ ปางสร้างปางคำพี่น้องว่า เมืองลา พี่น้องเมืองลาเขา ปอนี้จ้าเป็นดินขี่เนี่ยมีจึงยิบกองกลางอยู่ไว้หมด เออขี่เนี่ย พี่น้องเขาด้วยว่า ยื้อกลาง จะยื้อปืนกลาง หนึ่งปืนหนึ่งมากนะ จะ ไล่นกสองตัวอันว่า มันเฮ็ดเดียวหรอไหน มันมาจ่อยกูกลางก็ไรตีก็เป็นหู้มันก็บ่ได้สำเร็จเออหิมหอมจังได๋เนี่ยมันบางเมียวเมียวเนี่ยมันเป็นหมอออกขี่เพียนมันเนี่ยมันกว่าอะไรไกลอ่ะเป็นรองขึ้นใหญ่บุญตาเขากุ้ยกาสมินตั้งยุบยองบุญตาเขาเนี่ยว่าห้อมเล็กเหมือนแสนป้ายว่านั่นก้อยเมืองคงกลางไหนมีเงือเล็กเนี่ยมันกู้กันมาน่ะลักเล่เหลี่ยมเนี่ยมันก็กู้กันมาพี่น้องเขาวนได้ดีพอมีเลียดหลายๆเนี่ยพอมีเงือเนี่ยมันจังเลียนกันเนาะมีเงือเล่เลียดเนี่ยมันกู้กันมาเออมันบอกว่าเปิ้นได้เลียดกะเฮาได้หูเออพี่น้องครับว่าเจียนจาด้วยมันเปลี่ยนไว้ไรเปิ้นเอาลองงำเย็นเสียเลยจู้กองจู้เงินจู้คนความนาดีเอาลองงำเย็นเสียเฮ็ดป้อยดีผาหางมากูปีกูปีอยู่อ้นๆนะคุยกับการให้กว่าไรไก่อย่าให้คัดตาอย่าให้มันกว่าตุ้มตื้อโซวินมีหนังลายจึงยิบกลางแล้วจึงได้ยืดจึงให้ก็ป้าเขามีเขาเขาเฮ็ดเขาได้เขางำเย็นกุ้ยอันนี้ฮะนะมากล้องอำเตียกกุยกาไล่เพียนดินไล่มึงอันว่าอะไรมาอ้อปิญญาอะไรก็เดี๋ยวพี่น้องทั้งหลายเออเขาติได้หันเป็นจังนั้นงำเย็นขอบขอบสามสิบห้าปีเต็มพี่น้องว่าปางสร้างจึงได้บัดออกคงกูก็ได้เลยหันงานในออนไลน์ในวันสองวันมาเนี่ยข่าวหรือหลังไหมอยู่ยามากูก็ดึงดีแหละกันแน่เหมือนดัง เอ็น ยู จี เนี่ยเขาลาดว่าได้ประธานาธิบดี เอ็น ยู จี เนี่ยชื่ออะไรที่นะยินจมขอบใจยุกยองปันแหงพี่น้องว่าอันลูกพื้นเหนียวเนเมื่อโฮมตูเมียนมาเลยมีเอียนมีเชียงอ่องเป้อ่องมานมาจึงในก็ย้อนเปือว่าว่าเป็นปุ่นสุนเฮดาเฮาคาอ่องเป้อ่องมาเนออันในความลาดของผู้นำ เอ็น ยู จี ยังส่งข้อความมาในถึงพี่น้องว่าบางสร้างเที่ยงลูกวันคิดติดมีเดียเนี่ยเขาก็ลงกันมือว่ามีน้องอะไรเวกาว่าเขาคามาด้วยเนี่ยเมื่อเงาลายลุกขึ้นนั่นคอนเฮียงกันก็หลิวเวกาบอกว่าต้าเกิ้งว่าเหมือนกัน เอ็น ยู จี นี่เกิ้งเมืองวันตกพี่น้องว่าซ้ำเกิ้งเมืองขี่เนี่ยมันได้เป็นอย่างนั้นเอาไว้เวกามือจอยกันหิบมันตกมันได้รู้ได้กล้องมือกันหมางเมียวเมียวได้เนี่ยอันนี้ก็ซ้ำเป็นก่อนเลยอ่ะ ยินจง ขอบใจเยอะน้ำ ตีปันเฮียงให้ เอ็น ยู จี ลูกจุ้ม พี ดี เอฟ ได้ลองต่อสู้ซึกมัน ไล่ออกมันกว่า หลายๆที่หลายๆตั้งปอดห้อง และเมืองของดูเมียนมาที่ไหน อันไหนผู้นำ เอ็น ยู จี เขาก็เดียวนะ บอกว่ายินจมพี่น้องว่า เป้าอยู่เฉียง เออเปิ้นได้เปิ้นหมอเรียนการเมืองซึ่งนั้นเปิ้นหมออุบกัน วางเมียวเนี่ยอำเฮ็ดในเปิ้นเฮ็ดอ่ะ วางเมียวเปิ้นลาว่าเกาเฮ็ดอ่ะก้วยมันเฮ็ดอ่ะ อันนี้เปิ้นฮ้อการเมือง ปีน้องทั้งหลาย เออที่มาตรงตัดเปียกนึงสลาง นี่พี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอย ให้ไล่หู้เงาลายว่า ว่าในเลียกตี เอาตื้อตั้งว่างำเย็น ขอบหอบสามสิบห้าปี เมื่อไปถึงสามสิบห้าปีสามสิบห้า สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าก็ว่ากันเปิ้นเฮ็ดกูเปีย นะจ๊ะ กุยกะ เฮาผ่านออกเมืองอมตุมนา เฮาสารคดาจุยานา เวลาเช่นนั้นสิได้เฮ็ดสร้างห้างปอง มีลองขึ้นเยอะมา อันเมื่อลานั่นเป็นเมียนึงกุยกะตั้งแต่ในบนลักขัดใจมือหนังเสียนป้ายว่า จู้ก้นน้ำหนักจู้กองน้ำหาเงินน้ำน้ำเงาลายวันตั้งนานไม่เรียกละเรียกลายมากก็ให้เขาหักมือมันให้มันขึ้นดัน เฉลียวฉลาดเลียดเซียว อ่านมาแล้วได้ เป็นพี่น้องว่าในกำเดียว เออในกำบาต่อไต่สร้างล่างซับเลียงนี่พี่น้องปันเฮียงให้คู่ว่า การเมืองนั่นเปิ้นเล่นกันจึงไหนฮะ เฮ็ดสังแล เปิ้นงำเย็นกว่าไรไกเฮ็ดสังแลเฮางำเย็นไปซ้ำไรล่ะ อันนี้ก็เจียนใจ สืบที่แล้วครับได้หมายสอง มองชิดตู นะเมืองไทยเขาเขาห้องมองชิดตูเนี่ยมันอยู่ติดอยู่ติดหนีจากแดนดินเมืองไทย คำพ้องว่าโจชิดตู ก็ว่า คำพ้องก็ว่าซอชิดตูปีนอหลัง เฮ็ดสังลา ตีอัน มองชิดตูอยู่ในหนีจากแดนดิน อันติดกันนะเมืองไทยเมียวเมียวตีเลยแม่สอด อ่า ชวี โกโก นะเออเสียงไทยเนี่ยเคยออกเสียงไหนเสียงมาเนี่ยออกเสียงว่าว่าแทนกำหนึ่ง มองชิดดูแน่ มันปันกองไว้ สองเหงปลายอ่ะเล่าปองมัน ปันมันไหน บี จี เอฟ ปีนั้นอะไร เออ Border Guard Force ซึกเกียรติคีลลิน ซึกปะเลนิ อันนี้ ให้มันเอาคุณพรไหม กุยกาสืบสีนั่นกว่าย่าเป็น บี จี เอฟ มาเป็น เค เอ็น เอ อ่าเปลี่ยนชื่อตับซึกแบบ เปลี่ยนให้เป็น เค เอ็น ยู ก็มันจะ เค เอ็น อี เปลี่ยนทั้งชื่อหนึ่งของมัน ชื่อคือยางอ่ะชื่อจาดยางให้ก็ว่ากันแทงกำหนึ่งอำไปกว่าหายางอำกว่าหามา ตีเหมือนกับ เมื่อวานในซึกมันลาดออกมาว่า ป้อมจอยอาทุยาก็กวางกลางและเสียงหลายนั่น ให้ส่งมันขึ้น ป้ออ่ำส่งก็เข้าเลยหมักยำยับ ชาเวโกโก ปองว่าหังล่ะ ตีต่อไพ่ล่องไพ่ ตีต่อล่องตีเกี่ยวตีซื้อขึ้นเตียวเตียกว่าลดกาอันเป็นเวียงเรียกๆก่อน อันมีลองขึ้นเยอะไว้ อันปันซูเปอร์เรียนดินจะได้อุปเปิงตาให้ขึ้นเยอะจะได้ สุริอยู่ภายโซยาห้าอยู่ภายย่างป้ออยู่ภายย่างก็เขาเหลียวคือมินยำให้มันเป็นเผาเตา มาได้ลาดออกมาใช่ไหม ปีเราก็จะได้ด้วยข่าวกัน เออเนี่ยก็มีจอดเจเอาไว้มือว่าในปีดอทั้งหลาย ก้อยก็ โจชิตุนั่นละมองชิตุได้ มันดักเสียงนะเวลาก็มันได้สูงลูกดองก็อุบมานเหรอ อุบย่างเหรอ ป้องอุบย่างก็เข้าหงมาเสตึกเนี่ยว่าไหนก็ ปล่อยก็ให้มันก่อยเลยกำหนึ่ง อ่ำนั้นก็ก็เหตุการณ์ไปมามีกันในก็ตึกเอาไปมามีปันมาหน่อยละอย่าไปย่าไปได้ของเก่าไม่ได้พ้นจังนั้นเฮ้ย มองชิตู่พี่น้องทั้งหลาย ตัวมันกว่าอุปสีตาที่ใจลูกน้องก็อุปเสียงอื่นมันลานว่าเขามาส่งกองขึ้น เราปองมันในหลายเหงกันอยู่ จอมันสำเร็จปันห้ามือมันมาอยู่ในมือเขาเขาก็ปันก็ป๊อบปันก็เงือห้าเลียด ที่เสียงไปเมืองหลักมือไกลนั่นว่าเลียดไอ้เงือมันกูกันมาเว้ยเขาได้ใจนะ เขาได้ใจเงือจะเลียดฮะพอใจเลียดก็มันรู้ปัน อันนั้นเราเอากองยกปันมันเนี่ย เออนั่นแหละผู้พี่น้องทั้งหลาย เออเงาลายดีในในมีบ่ได้ปองว่ามี โจชิตุมองชิตุ เข้าใจ มีพี่น้องย่างเขา เส้นตั้งไปเนี่ยดีใครไปเส้นตั้งไหน เห็นไหน ลาดมาใครไปเส้นตั้งไหน พออยู่ซ้อมย่างก็ตีสูอุปึงพ่องงำเฮ็ดสาหางปองไปมามีจะไหนก็เลยกวนปังเป็นหมดละ สองวันพ้นมาก็มาเอามิกซาวเก่าตก มาตกยางเขียนอยู่เองก็ เวลาสายว่าสูงกว้างมันขึ้นมาได้เลยตก มองชิดดู มองชิดดูตายตายผู้เตตบตีอยู่ที่เศร้าขึ้นเดียวเจ๊กว่าลดกาเลยอันเป็นดีหาบ้านมามีเนี่ยก้อย มันลาดมาน่ะไอ้หมองเนี่ยพวกมันลาดแล้วมันได้เฮ็ดอ่ะปีดาเจ้าคือเมืองสันลอยเอออันนี้ก็หลีอามไว้เงาลายอันเปลี่ยนอยู่วันมื้อนี้ตีเฮาขาด้วยเอาหันอ่ำเรียบไล่ตบผูกันเทียงกันหนึ่งเอาง่ายๆผมเรียกมันพี่น้องเฮาเป็นโจชิตุมองชิตุพี่น้องนี่เฮ็ดจังพอดีกว่าอยู่จอมยางยางปีตูที่เตียวห้าเจ็ดขีเลยที่เตียวห้าเมียวมาตีว่าเฮาคือยางหนังกันน้องพร้อมกันให้ได้เอามันว่ากล้องหรือสูงขึ้นอาบนั้นก็ดีใจล็อกไล่จอยเถียมแล้วมีน้องยาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จอยเถียมมัน สิบเปอร์เซ็นต์ โจชิตุเอาป่าสามเปอร์เซ็นต์เฮ็ดนั่นเนี่ยเอออันนี้เปิดด้วยเขาอ่ำเรียบเดมีลองไล่ใจกันย้อนว่ามันมีแก้มให้อยู่ภายซึกมันได้ยื้อยางป้อมยื้อก็ให้วางกองวางครึ่งเครื่องนั่นก็มันจะครึ่งโจชิตุมองชิตุเป็นอันอาจุยาปันไว้วันดังย้อนสู่กว่าย่อมเป็น บี จี เอฟ ซึกเปลือลินพอสูงเป็นซึกเปลือลินอันอยู่ภายอาจุยาก็สูงกองมาบ่สูงกองว่าห้าเลยหุ้มยาวประมาณหุ้มเลยหุ้มเลยย้อนหามันมาหนึ่งกลางหาหุ้มเลยก็บอกว่าให้กวยหมดอ่ะเหมือนหลังมันตบสีเสียงนั่นมีน้องทั้งหลายยอกย้อยปีกสมาพี่น้องปะโอเขาไล่ขึ้นสีตาเขาเขาก็ยุ่มไล่มันกวยน่ะเคลื่อนกวยหมดเออชเวโกโกจ้าปีมองชิตูอยู่เนี่ยพี่ดาวปะด้วยนะจางเมียนเผาเต้าซึ่งนั้นลึกสุดมาไผก็อยู่กว่าอยู่ย้อนหาย้อนนั้นกวยจางยามาเอาหมักยำเออเมื่อไหร่มีอยู่สองหูคอวัดวัดมาต่อไต่แค่นี้พี่น้องเขาคาเอาไว้สืบเสียแล้วครับว่าตัวพี่น้องเขาอยู่ทางเมืองลาปั่นเฮียงเข้ามาแผงโซลาร์เซลล์ตาซื้อขึ้นมือฝากปีโคไลก่อใจในของสีเอาขึ้นจึงได้ใจหักมึงแลนางหักคือปันเฮียงเข้ามาหนึ่งแสนห้าหมื่นเงินมาสืบเสียนั่นปันเฮียงรายกันแสนไปห้าหมื่นเปียหวังว่ามือว่าตั้งสิ่งสองแสนเปียคมเยาพี่น้องทั้งหลายอันนี้ก็ยุยอของมุนพี่น้องเฮาคาตีตีว่าว่าอีดีแสนไปตีซื้อแผงโซลาร์เซลล์อันไตไล่ในข้าวยามกลางคืน ใจหักเมืองนี่จื้อ คือเข้มไว้ เป็นลูกคนใจหรือไรหักเมืองเมืองบอกว่าเพียนนี้นั้นเฮาอยู่เศร้า นางหักคือในสายพันธุ์ จื้อคือเฮาเนี่ยนางในหรือไรหักคือ ปีนอะไร หรือไรเกียดขี้ไว้ ดังหือใต้เฮาเตรียมกว่าเย็นเป็นเปิ้นเมืองนั่นเมืองไหน เตรียมไรเป็นกุนเราแลจื้อในเนี่ยมันอยู่ที่นางเขา หมออ้วนกว้างหันไกลว่า เจื้อพันจื้อคือเฮาหลูเป็นที่ไหน อามรู้ว่าสืบจื้อคือเปิ้น เปิ้นฮ้องว่านางหักคือ อันนี้ก็ ใจหักเมืองในนางหักคือ ที่ปันแห้งเข้ามา เมื่อไรตรงตับ เอฟ ซี บุปันแห้งเอาไว้ฝากแชร์เป็นเพจรายการเมื่อสุขครับ